สำหรับ BTC นะครับในเช้าวันนี้นะครับ ก็ sideway นะคาดว่าอาจจะ sideway ไปจนถึงวันอังคารแล้วกันนะ แต่วันจันทร์ก็อาจจะระวังนะครับ ถ้าเกิดวันจันทร์มีการเทมาก่อนเนาะเพราะว่าวันอังคารจะมีการประกาศ core ซี พี ไอ นะฮะก็ต้องระวังว่าน่าจะเป็นการเลือกทางนะ อ่าถ้า ซี พี ไอ ถ้าค่าออกมาดีต่อตลาดคริปโตนะครับ ก็อาจจะทำให้กลับตัวขึ้นไปได้นะครับเนาะจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันหลุดแนวนี้มาแล้ว แนวเส้นนี้หลุดมาแต่ตอนนี้มาเล่นเส้นของอ่า pattern body weight นะครับนะก็ โซนนี้ยังรับไว้อยู่นะครับเนาะถ้าหลุดมาก็น่าจะไหลยาวๆนะเออ ในส่วน BTC นะครับนะ ก็ตอนนี้ก็คือ sideway ออกข้างชัดเจนนะครับเนาะ ก็คือเลือกทางถ้าเราตีกรอบตรงนี้ อ่ะจะเห็นได้ว่า อ่ามันวิ่งมาอย่างนี้นะเนาะก็จะ sideway ออกข้างไปก่อนเนาะใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับเออแล้วก็นี้รอเบรกรอหลุดนะครับเนาะก็ใครที่จะเล่นก็ทับมือไว้แล้วกัน BTC ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยจะดีนะเออ อ่า โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็กรอบรับต้านเออวันนี้แล้วกันกรอบรับต้านกรอบสั้นๆก็อยู่ที่ สองหมื่นสองสี่ร้อยห้าร้อยแล้วก็สองหมื่นสอง สองหมื่นสองหนึ่งร้อยนะครับนะเออเล่นกรอบนี้ไปก่อนเนาะเออก็อาจจะ sideway สักวันสองวันเนาะก็ใครที่จะเข้าก็คือแบบว่า อาจจะดีดขึ้นมาสองหมื่นสอง แต่ตอนนี้มีก้อนนี้มีแรงซื้อนะถ้าเราเล่นเราเล่นข้างล่างไปกันนะอาจจะลงมาสองหมื่นสองสองร้อยเราเล่นสั้นๆ L แล้วก็ดีดไปสองสามร้อยจุดขึ้นไปสี่ร้อยห้าร้อยก็อาจจะพิจารณาไปก่อนก็ได้นะครับนะแต่มัน sideway มันเล่นยากนะครับเนาะก็ ลองมันเบรกรอหลุดดีกว่าเนาะ แนวหลุดจะอยู่ที่สองเนี่ยสองหมื่นหนึ่งเก้าร้อยเนี่ยตรงปลายไส้เลยสองหมื่นหนึ่งเก้าร้อยก็ไหลนะครับเออก็ที่ผมเคยบอกไว้ในกลุ่มเนาะโซนสองหมื่นสองก่อนแล้วก็สองหมื่นหนึ่งเก้าร้อยนะครับนะโซนนี้นะครับเนาะก็ก็ต้องระวังตรงนี้นะครับนะ ส่วน ดี เอ็กซ์ วาย นะครับนี่เลยนะครับเนี่ยอ่าจะเห็นด้วยว่า มันทำ pattern เลยครับนี่มาแล้วนะลงมา test ตรงนี้นะครับ ถ้าแนวนี้ยังไว้เอาได้อยู่นะครับเนาะก็ มีโอกาสที่จะเป็น head and shoulder ได้อยู่นะครับเนาะ invert นะ invert head and shoulder นะครับก็ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับก็ลงมาทำ pattern แล้ว แต่ถ้าไม่ผ่านก็ถ้าหลุดโซนแนวที่ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับหนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งนะถ้าหลุดโซนนี้ก็อาจจะไหลลงมาในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ อ่าหนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับนะ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นขาขึ้นของมันอยู่นะยังไม่ได้หลุดนะครับนะต้องรอมันหลุดมาก่อนนะมันจะได้ไหลลงไปนะฮะอ่าในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย โอเค ก็ประมาณนี้กันนะเพราะว่ามัน sideway นะครับเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ต้องมารอลุ้นในวันอังคารแล้วกันเนาะช่วงนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ก็พักผ่อนพักพักผ่อนพักสายตาเนาะไปเที่ยวกันได้นะครับนะอ่าก็จะไปใช้ชีวิตกันนะครับโอเคก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ด้วยอ่าพอดีว่าผมมาสั้นๆนะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังมาเที่ยวอยู่นะครับก็เอาสั้นๆแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับใครอยากได้เดี๋ยวในคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ